บ้านพูลวิลล่าหลังงามในทำเลทอง โดดเด่นด้วยการออกแบบสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศสไตล์รีสอร์ทส่วนตัว ตกแต่งครบทุกมุมอย่างสวยงามและประณีต Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมพูลวิลล่าตกแต่งครบ โซนอำเภอหางดง ในหมู่บ้านวังตาล เดินทางสะดวก เพียงไม่กี่นาทีจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ หลังนี้เป็นแปลงหัวมุมนะคะ มีขนาดที่ดิน 72 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร ประตูทางเข้าด้านลานจอดรถ เป็นประตูรั้วเหล็กแข็งแรงทนทาน นอกจากนั้นยังสามารถเข้าออกโดยประตูเล็กได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ หลังนี้มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีความเป็นส่วนตัวสูง พื้นที่ด้านหน้าทำเป็นที่นั่งสำหรับเล่นน้ำพักผ่อนกันในครอบครัว สำหรับโรงจอดรถนั้นสามารถจอดรถได้ 2 คันด้วยกันค่ะ หลังนี้มีทางเดินสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะ ด้านหลังยังติดตั้งแท้งน้ำขนาดใหญ่ เพื่อใช้รองรับตามความต้องการของสมาชิกภายในบ้านค่ะ มุมนี้ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้าน เมื่อเข้ามาในตัวบ้านโซนแรกที่จะนำเสนอก็คือโซนนั่งเล่นค่ะ ออกแบบเป็น Open Plan ที่สามารถเปิดโล่งเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำ บ้านหลังนี้จัดเฟอร์นิเจอร์พร้อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ทุกห้อง เจ้าของคนใหม่สามารถพกกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของมุมรับประทานอาหาร ติดตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งไว้ให้ เพิ่มความสวยงามโดยได้ติดตั้งชั้นวาง พร้อมผนังไม้เทียมโทนสีน้ำตาลรับกับโทนสีเขียวอ่อนของตัวบ้าน ด้านหลังเป็นส่วนของห้องน้ำสำหรับรับแขก ประตูห้องน้ำเลื่อนสไลด์ช่วยให้ประหยัดพื้นที่ โดยห้องน้ำมีขนาดพอเหมาะสำหรับรับแขก ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ มีประตูกระจกใสช่วยกั้นกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาในตัวบ้านได้ด้วยค่ะ โซนครัวนั้นเราได้ built-in ให้เต็มพื้นที่ของตัวห้อง เพื่อให้ใช้งานห้องนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมติดตั้งชุดเครื่องครัว พร้อมสำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่ ด้านหลังมีประตูสามารถเปิดไปยังพื้นที่ด้านนอกสำหรับใช้ตากผ้าได้อีกด้วยค่ะ หลังนี้มีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว เรามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยค่ะ หลังนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ดีไซน์ธีมสีเขียวอ่อน ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้อย่างครบครัน ผนังด้านข้างเป็นกระจกขนาดใหญ่ ช่วยให้ห้องดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ห้องนี้แยกเป็นสัดส่วนเลยทีเดียวค่ะ มีโซนตู้เสื้อผ้า built-in สำหรับห้องน้ำมาพร้อมกับสุขภัณฑ์จากคอตโต้ มั่นใจในคุณภาพและความทนทานหรูหรา ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม rain shower ไว้ให้ ส่วนห้องที่2นั้นจะอยู่กลางบ้านนะคะ ดีไซน์ของแต่ละห้องนั้นก็จะมีลักษณะแตกต่างกัน แต่ยังคงโทนไว้ที่สีเขียวอ่อน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายตามากๆเลยค่ะ ห้องนี้มาพร้อมกับเตียงขนาด 6 ฟุต เปิดรับวิวจากกระจกด้านหลังบ้าน ลักษณะของห้องน้ำในบ้านหลังนี้ก็จะตกแต่งด้วยชุดสุขภัณฑ์และกระเบื้องที่คล้ายๆกันทุกห้องค่ะ ส่วนห้องที่ 3 นั้นก็ยังคงธีมสีเขียวอ่อนเช่นเดียวกัน เตียงเป็นเตียงขนาดใหญ่เช่นเดียวกันทุกห้องค่ะ มีมุมสำหรับนั่งเล่นชมวิวด้านหลังบ้านให้อีกด้วยนะคะสำหรับห้องนี้ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เราเสนอขายในราคาเพียง 7.89 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ จากทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ